อุปสรรคมันทำให้เราอ่อนแอแค่ไหน แต่หัวใจยังคงต้องแกร่งอยู่เสมอๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องจม ปลุกตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง มันจะล้มสักกี่ครั้ง จงให้ความหวังให้กับตัวเอง อย่าอยากตาย การที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ทุกๆวันได้ เราก็เก่งแล้ว สู้มามากมายแล้ว สู้ต่อไปอีกครั้ง จะเป็นอะไรไป ทบทวนตัวเอง มีเรื่องอะไรที่ดีๆ ที่เคยทำอะไรบ้างล่ะ จงนึกถึงมัน หายใจเข้าออกเบาๆ ดึงพลังดีๆ ที่เราเคยทำมา เป็นกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจ ถ้ามันมากพอจะฟื้นฟูได้ไว ถ้าน้อยก็สร้างเพิ่มขึ้นมา ถ้าสิ่งดีๆ มันมากพอ ใจเราจะสงบร่มรื่น สวยหล่อจากจิตวิญญาณข้างในอยู่เสมอๆ เพราะเรื่องลบๆ อยู่ใต้อำนาจความคิดที่ดีของเรานะ